ถึงจันทำอะไรต้องมีหลักฐานและก็มีหลักประกัน มีของดีมานำเสนอรู้ไหมว่าดียังไงกล้องวงจรปิดอ่ะร้านนี้ร้าน dius Enterprise จับกิ๊กจับผิดจับโจรจับใจจับได้ทั้งกลางคืนทั้งกลางวัน
สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะสอนวิธีการติดตั้งกล้องแอป CAMHI จากแบรนด์ dius นะครับ ตอนนี้ที่เห็นในหน้าจอเลยก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ในชุดกล้อง camhi แบรนด์ dius ตัวนี้นะครับ ก็จะมีสายชาร์จ หัวชาร์จ ลูกน็อต คู่มือ แล้วก็ตัวกล้องอยู่ตรงกลางของหน้าจอเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อปลั๊กไฟกล้องกันก่อนนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังตามผมนะครับ ช่องที่เห็นตรงนี้นะครับ จะเป็นช่อง DC สำหรับเสียบไฟเข้าตัวกล้อง ให้เราเอาหัวชาร์จ แล้วก็สายมาต่อแล้วก็เสียบเข้ากับปลั๊กไฟ แล้วก็ทำการต่อเข้าที่ตัวกล้องนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ในระหว่างที่เรากำลังรอกล้องให้ทำการบูตเครื่องขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดาวน์โหลดแอปนะครับ โดยมือถือ Android ให้เข้าไปที่ Play Store ส่วนมือถือ iPhone อุปกรณ์ iOS ให้เข้าไปที่ App Store นะครับผม เข้าไปแล้วพิมพ์คำค้นหานะครับ CAMHI Camhi ตามที่อยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับ กดค้นหาจะเป็นแอปไอคอนสีม่วงๆแบบนี้นะครับ ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว ให้กดเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับสำหรับมือถือ Android นะครับ แอปจะเป็นภาษาอังกฤษแต่มือถือ iPhone iOS แอปจะเป็นภาษาไทยนะครับ เมื่อตัวกล้องมีเสียงดังขึ้นมาแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราต้องทำการรีเซ็ตอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์ในการติดตั้งนะครับ เพราะในบางครั้งอาจจะมีปัญหาในการติดตั้งได้หากเราไม่ทำการรีเซ็ตก่อนนะครับ โดยในชุดกล้องนะครับ มันจะมีเข็มแทงซิมแบบนี้นะครับ อยู่ในชุดด้วย จะอยู่ในซองแบบนี้เลยนะครับผม ให้เอาตัวนี้ มาจิ้มเข้าที่ปุ่มรีเซ็ตที่อยู่ฐานของตัวกล้องตรงนี้เลยนะครับผมอยู่ใกล้ๆกับตรงกลางจุดกึ่งกลางของตัวฐานนะครับผม จิ้มให้โดนปุ่ม แล้วก็จิ้มค้างไว้ประมาณ 20-30 วินาทีนะครับเมื่อรีเซ็ตเรียบร้อยแล้วจะมีเสียงดังขึ้นมาจากตัวกล้องนะครับผมแล้วก็เราจะรอให้ตัวกล้องทำการรีเซ็ตตัวเองอีกครั้งหนึ่งตัวกล้องจะรีบูตขึ้นมาหมุนซ้ายหมุนขวาเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ รอจนกระทั่งตัวกล้องหยุดหมุนนะครับ แล้วก็มีเสียงดังออกมาเป็นระยะระยะ เมื่อมีเสียงดังออกมาจากตัวกล้องแล้วก็เป็นอันพร้อมเชื่อมต่อใช้งานนะครับ โดยให้เข้าไปที่แอป CamHi กด Add Camera เลือก Wireless Installation นะครับผม พอเลือก Wireless Installation แล้วจะมีชื่อ Wi-Fi ของเราขึ้นมา เดี๋ยวอันนี้ต้องขอย้ำเลยนะครับว่าจะค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ ชื่อ Wi-Fi ของเราต้องไม่ใช่ Wi-Fi 5G นะครับ ถ้าเป็น Wi-Fi ที่มีคำว่า 5G ในชื่อจะไม่สามารถใช้งานได้ เพราะว่าตัวกล้องไม่รองรับกับสัญญาณ 5 GHz ครับผม ถ้าหากว่าเป็นสัญญาณ 5 GHz ให้เปลี่ยนเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วสัญญาณ Wi-Fi บ้านจะมีทั้ง 2 ย่านความถี่ทั้ง 2.4 และ 5 GHz ครับผม ตรงนี้ให้กรอกรหัส Wi-Fi ของเรานะครับ เมื่อกรอกรหัส Wi-Fi เรียบร้อยแล้วให้กด Apply ครับ มันจะมี tips ขึ้นมา Do you hear the sound ให้กด yes ครับ แล้วก็นำมือถือไปวางไว้ใกล้ๆตัวกล้องเร่งเสียงให้ดังที่สุดด้วยนะครับ ระหว่างนี้ให้ตัวกล้องทำการ เชื่อมต่อกับสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ที่เราเพิ่งจะกรอกรหัสไปนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วจะมีเสียงสัญญาณดังขึ้นมาจากตัวกล้องแบบเมื่อสักครู่นี้เลยครับ ระหว่างนี้เราต้องรอให้ตัวสัญญาณ ขีดสัญญาณขึ้นครบ 100% นะครับ เมื่อขึ้นครบ 100% แล้วจะมีรหัสของตัวกล้องขึ้นมาที่ Camera List แบบนี้นะครับ ให้กดเลือกรหัสนี้ แล้วกดเครื่องหมายถูก เมื่อถึงหน้านี้แล้วมันจะมีทิปส์ขึ้นมาอีก ให้กดชัวร์นะครับผม แล้วมันก็จะพาเราไปเปลี่ยนการตั้งค่าเวลา เพราะว่าตัวกล้องอาจจะมีการตั้งค่าเวลาเป็นเวลาบวก8ซึ่งจะไม่ใช่เวลาไทยนะครับ ให้เราไปเปลี่ยนให้เป็นเวลาไทยก่อนนะครับ แล้วกดเครื่องหมายถูก จากนั้นตัวกล้องจะทำการ รีบูตตัวเองอีกครั้งหนึ่งเพื่อเปลี่ยนเวลาให้ถูกต้องนะครับผม สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อใช้งานกล้องให้ดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวรอให้ตัวกล้องรีบูตขึ้นมาให้เรียบร้อยก่อนครับ รอจนกระทั่งสถานะของตัวกล้องขึ้นเป็นออนไลน์นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นอันว่าใช้งานกล้องได้แล้วนะครับผม สั่งหมุนซ้ายขวาขึ้นลงแบบนี้ ด้วยการเลื่อนนิ้วไปตามหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลง ถ้าหากว่าจะทำการพูดออกจากตัวกล้อง ไมโครโฟนตรงนี้ค้างไว้นะครับ ฮัลโหล โอเค เป็นเอาว่าเดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนนะครับผม อันนี้ก็เป็นอันว่าสามารถใช้งานกล้องได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอันว่าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งใช้งานกล้องแอป Camhi แบรนด์ dius นะครับผมเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งใช้งานอะไรต่างๆของตัวกล้องนะครับถ้าหากว่าตัวกล้องมีปัญหาในเบื้องต้นให้ทำการรีเซ็ตก่อนเหมือนกับที่เราได้เอาเข็มแทงซิมมาจิ้มให้ดูในช่วงต้นเลยนะครับอันนี้เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาพื้นฐานของกล้องตัวนี้นะครับผมก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะเจอกันในวิดีโอการติดตั้งต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
ถึงจันทำอะไรต้องมีหลักฐานและก็มีหลักประกัน มีของดีมานำเสนอรู้ไหมว่าดียังไงกล้องวงจรปิดอ่ะร้านนี้ร้าน dius Enterprise จับกิ๊กจับผิดจับโจรจับใจจับได้ทั้งกลางคืนทั้งกลางวัน